หลังงานกับ
กลับไปก็ยังนอนไม่หลับอยู่ดีเหรอ พลังงานมันบุ๊บบุ๊บบุ๊บเหรอ
ใช่อะคิด
มันเป็นไง
คิด <laughs> ว่าแบบใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
อันแรก
อ๋อเออ คือกำลังกังวลว่ามันจะจริงไม่จริงใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวให้ท่านปู่ศิวะนั่นอีกที
อันนั่นแหละ เอาแล้วยังไงสรุปแล้วจริงไม่จริง แล้วเราว่าจริงไม่จริงอ่ะ
ก็
คือเราอ่ะไป หลงตามไอ้พวกมนุษย์ชาวบ้านที่มันไม่ พวกบื้อบื้อ พวกนี้มันไม่มี มันไม่มีพลังงานพิเศษหรอกมันมีแต่กิเลส มันมีแต่ว่าเฮ้ยศักดิ์ศรีฉันเรียนหนังสือมาฉันมันไม่มีเรื่องนี้เป็นเรื่องจักรวาลเป็นเรื่องของ power ที่แบบว่าคนธรรมดามันไม่มีคนที่ไม่ได้บำเพ็ญมามันจะไม่มี มันก็มืดมืดบอดบอดเดี๋ยวมันก็ไปผิดศีลห้ากันพวกนั้นไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีประโยชน์ต่อโลกใบนี้หรอก มันก็เพลิดเพลินกับการดูการฟังการกินการสนุกสนานมีครอบครัวแล้วก็ไปทำมาหากินแล้วก็ตายพวกนี้ไม่มีประโยชน์กับคนบนโลกใบนี้เลย ถามมันก็ไม่รู้เรื่องมันแต่กิเลสตัวมัน ไปใส่ใจเรื่องพวกมันนั่นมันแล้วมันแต่ว่ามันเนี่ย มันใช้มันใช้สังคมเนี่ยกดดันว่าไอ้คนเป็นแบบนี้เนี่ยนะ เป็นคนแบบว่า จิตร้อน อุปทาน เป็นคนแบบว่าคิดไปเอง เป็นคนแบบว่าเรียกร้องความสนใจ เป็นคนไม่สามารถที่จะควบคุมอะไรได้ เธอเข้าใจไหมว่าพลังงานเนี่ย มันไม่ได้มีทุกคนนะ แต่พวกพวกไอ้มนุษย์ทั่วไปเนี่ยมีพลังอยู่วิญญาณแต่ วิญญาณผี วิญญาณผีเนี่ยเวลาเข้าตัวคนนี้นะมันจะปฏิเสธเรื่องนี้หมด มันจะบอกว่าไม่จริงหรอก ไอ้พวกนี้เนี่ยมันเรียกร้องความเพราะผีปีศาจมารซาตานพวกเนี้ย เขาไม่ชอบ ที่จะให้คนเนี่ยมารับรู้ อ่ะแล้วเราก็ไปตามไอ้พวกไอ้พวกมนุษย์กิเลส มากมาย มันไม่มีความดีหรอกไอ้พวกเนี้ยไหว้พระมันยังไม่ไหว้เลย สวดมนต์มันก็ไม่สวดเข้าวัดมันก็ไม่เข้าเข้ามันก็ไปขอมันไม่เคยคิดจะช่วยใครหรอก ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกแบบว่า คิดว่าการเรียนของมันตามมหาวิทยาลัยเนี่ยคือความ ความรู้สูงสุด มีแต่กิเลสนั้นตายหมด เอาตัวไม่รอดหรอกเวลามัน ป่วยรักษาอะไรไม่หายมันก็มาพึ่งเจ้าพึ่งพระอยู่ดีแม้แต่ตัวหมอตัวเองนี่แหละ มารักษาเขานะโอ้ยใจรักษาแบบนู้นแบบนี้งมงายไอ้หมอคนหนึ่งนะโคตรเก่งเลยอยู่บาแม่มันยังไงก็ไม่หายมันบินไปทั่วโลกเลยแม่มันก็ไม่หายกลับมามากินน้ำมนต์แม่มันหายเลยบอกงงว่าเรียนมาไม่รู้ทำไง <laughs> เป็นหมอใหญ่ด้วย ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจนมุมแล้วล่ะ มันไม่มีราคาหรอกตายไปก็ไม่ได้เรื่อง แล้วก็มีคนวันนั้นใครลงว่าไอ้นั่นน่ะที่บอกว่าหมอผู้หญิงอ่ะ
ครับ
ที่มันกระดูกหลังไอ้สันหลังมันน่ะ
ครับ
ที่มันบอกว่าเฮ้ย อยู่ๆกระดูกมันไอ้กระดูกสันหลังเนี่ยไอ้เขาเรียกอะไรวะ กระดูกหมอรองหมอเนี่ยมันมันมันพลิกไป
อ๋อแล้วมันเคลื่อน มันเคลื่อน
แล้วมันก็เป็นอาจารย์หมอด้วยแล้วแล้วลูกพี่มันก็เป็นอาจารย์ใหญ่ด้วยรักษาก็ไม่หาย มันมาศึกษาทางธรรมมาศึกษาทางเรื่องวิญญาณ หายเลย ดูดู ไอ้พวกนี้ไม่สนใจมันเลยไม่ใช่มันจะฉลาดมากมายก็เห็นมันโง่ๆนั่นแหละ จริงๆการค้ามันก็ไม่ได้เก่งกว่าเรานะ ไม่ใช่ว่ามันจะแบบว่าควบคุมตัวเองได้บริหารชีวิตก็ไม่รอดหรอกครอบครัวมีปัญหา การงานก็มีปัญหา เลยไปสนใจอะไรพวกมัน ไปให้ความไปให้ราคาให้ราคามันทำไมมันจะมีจำนวนเยอะก็มันก็เหมือนกับ เหมือนกับแมลงที่มีจำนวนเยอะแมลงเม่า มีเยอะไม่ประโยชน์หรอก เมื่อเทียบกับช้างตัวหนึ่งเนี่ยแมลงเม่าทั้ง <laughs> ทั้งโกดังไม่มีไม่มีปัญ <laughs> เขาเรียกอะไรวะไม่มีราคา
เรียกว่าต้องปวด
บุญมันก็ไม่มีพวกนี้มันไม่เคยทำบุญมาก่อน มันถึงปิดไงปิดหูปิดตามันปิดใจมัน จะเข้าถึงธรรมมันสูงสุดมันเข้าไม่ได้ เพราะมันกันไว้ว่าเออไม่ได้อายเขาเราต้องเป็นคนไม่มีศาสนาเราต้องไม่เชื่อแล้วไม่งมงาย ตัวมันละงมงายดีแล้วอ่ะเวลาจนมุมเข้าไปนี่ <laughs> ร้องขอชิบหาย แล้ว ไม่ได้เรื่องหรอกไอ้พวกนี้ เชื่อมั่นในความดีและสิ่งที่สำคัญที่สุดเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเขาก็แนะนำในทางที่ดี ไม่ใช่เขาให้ไปทำอะไรสิ่งที่มันเสียหายเขาไม่ให้กินเหล้า เขาไม่ให้ไปฆ่าสัตว์เขาไม่ให้ไปทำผิดในเรื่องคู่เรื่องความรักเรื่องชู้สาวไม่ให้ใช้วาจาผิดไม่ให้เป็นคนดื่มเหล้าเมายา แล้วเขา สอนไม่ดีตรงไหนแต่พวกมันน่ะทำหมดเลย โกงก็โกงโคตรโลภเลย นี่ เขาเรียกอะไร การค้าก็จะโกง มีแต่การพนัน ลูกเมียใครไม่สน เอาแต่อารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้ง ทำตัวเละเทะเหลวไหลพูดจาปากเก่งไม่ได้เรื่องหรอก แล้วก็ติดกรรมกันหมดทุกคน แล้วก็ขาดสติมัวเมา ไม่มีคุณภาพเลยแทบจะไม่ควรจะคุยกับพวกนี้ด้วยเสียเวลา อย่าไปใส่ใจกับมันเลยไม่ว่าใครงั้นน่ะ มันไม่ได้เรื่องอ่ะแล้วมันจะมาเรียกร้องว่ามันใหญ่มันใหญ่ตรงไหนก็ไม่เห็นมันจะฉลาดตรงไหนนะเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะแบบเลิศเลอมันก็เอาตัวไม่รอดหรอกเห็นแต่ละคนก็ ไม่มีราคาเพราะฉะนั้น เอาเป็นว่า เรามี มี มีสิ่งที่เราสามารถที่จะ เช็คได้ แล้วก็ปรึกษาได้และแนะนำได้เราก็ต้องใช้สมองของเราเหมือนกันไม่ใช่เราจะไปเชื่ออย่างเดียวเราก็ฟังเขาก็แนะนำดีนี่เขาก็ทำในสิ่งที่ดีนี่ เขาก็ทำตัวดีนี่แล้ว แล้วมันเสียหายตรงไหน ไปเชื่อมนุษย์เลยไม่ว่าใครนั่นแหละไม่ได้เรื่อง เสียเวลา มันไม่มีราคาหรอกพวกนี้ตายไปมันมาขอบุญเรา เชื่อเหอะมันตายไปนะเยอะแยะมาเข้าลูกเข้าหลานขอบุญ มันไม่รอดพวกนี้มันไม่มีบุญ ไปใส่ใจมันเลย เป็นตัวของตัวเองเวลาเรามีน้อยแล้วเรามาสร้างบารมีอีกไม่นานเราก็ตายแล้ว ตายแล้วก็ขึ้นไปบนสวงสวรรค์เราจะได้ไปพัฒนาต่อ อ้าวนี่ สบายใจยัง เราอ่ะคบกับพวกมันไม่ได้หรอกพวกมันต่ำ เข้าใจเปล่าสังคมสังคมเทพเนี่ยเขาเป็นสังคมสูง เขาไม่กระจอกไงพวกมันหรอก มั่ววุ่นวาย สังคมเทพแล้วก็สังคมแบบ เขามีแต่ความบริสุทธิ์ มีพลังงาน แล้วเขาเก่งกับมันทุกเรื่องอ่ะไม่ว่าจะเทคโนโลยีอะไร ความรู้อะไรทุกศาสตร์เขา เขาเก่งจะตาย มนุษย์ไม่ได้เรื่องหรอก อวดเก่งอวดดีทำเป็นว่างมงายงมงายอะไรสุดท้ายมันก็ไปดูหมอดูอยู่ดีแล้ว ลุ้นกันชิบหายทั้งไอ้หมอและทั้งไอ้คนดูก็ ลุ้นกันใหญ่ ไม่ได้เรื่องอย่าไปสนใจมัน อย่าไปให้ค่ามันเราเอาคนที่เป็นบริวารสายยานเอาคนที่ต้องการความช่วยเหลือเราไม่ได้ไปเที่ยวตลอนนู่นตลอนนี่เราตั้ง เขาเรียกอะไรตั้งหลักของเราเขาก็มาหาเราเราก็โปรดไปเขาก็เป็นลูกเป็นหลานเรานี่แหละ เข้าใจยังทิ้งมันไปเลยไอ้สังคมที่มันวุ่นวาย มันมันไม่ได้ช่วยอะไรเราหรอกยามเราเจ็บเราก็เจ็บเอง มันไม่สามารถที่จะมา ลดความเจ็บของเราไปได้หรอก ตายเราก็ต่างคนก็ bye bye ตัวใครตัวมัน มันตามหาเราอีกโอ้ตัวกูไปก่อนแล้วกูไม่เอาด้วยแล้ว เข้าใจยัง ได้ดูหญิงอ้อเด้
ยิงอ๋อ <laughs> สาธุ
หญิงอ้อ กูไม่กลัวแล้ว ตามนี้ เราเป็นสังคมของ คนมีบุญบารมี สังคมต่ำเนี่ยอย่าไปสนใจมัน เอาแค่มันไหว้พระสวดมนต์ยังไม่ไหว้เลยแล้วไม่จะเอาอะไรกับมัน มันจะมาสอนอะไรเรามันจะมาชี้นำอะไรเรา <laughs> ก้มกราบยังสวดยังไม่สวดไม่เป็นเลย นั่งสมาธิมันก็นั่งไม่เป็นอีก มีแต่กิเลสนั่งไปมันหลับตามันก็อยากได้นู่นอยากได้นี่ ไม่อยากจะคุยกับมันด้วยซ้ำไม่ใช่ว่าจะไปให้ค่ามันนะ พวกนี้มันไม่มีราคาอย่าไปใส่ใจมัน เออตามนี้สบายใจยังเอาไปตั้งทีมเรา <laughs> เดี๋ยว ไปบุกไปบุกคนที่เขากำลังจะเดือดร้อน
ค่ะ
เราก็ไปช่วยเขาเขาจะทำผิดจะกินเหล้าอย่าไปกินเลยเอาไปทำอะไรที่มันเสียหายอย่าไปทำ รักษาศีลปฏิบัติธรรมแล้วชีวิตเขาก็ดีขึ้น อันนี้แหละเราก็มีหน้าที่ที่จะ เรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพวกพวกล่างเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ไปดึงคนที่จะตกต่ำขึ้นมา เขาจะได้ไม่ต้องเสียหายไม่งั้นตกเนี่ยนะ มารไปกินซาตานไปกินหมดเลยตอนนี้ยิ่งไอ้ฉีดฉีดที่นี่มันตายแน่นอน ผีมันขอบอกเลยมันเปลี่ยน ดี เอ็น เอ แล้วด้วยณเวลาเนี่ยมันเขาเรียกว่าปกติ ดี เอ็น เอ มันจะมีใช่ไหม ไอ้โซ่อะไรของมันไม่รู้ในตัวตอนนี้มันเปลี่ยนหมดแล้วมันใช้ยาตัวนี้เข้าไปเปลี่ยนหมดเลย สภาพจิตใจเปลี่ยนแล้วเนี่ยถ้าไม่เอาธรรมะเข้าไปแก้ไขนะ ไม่เอาพลังงานเทพพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปแก้ไขนะ ไม่รอดแน่นอน ไอ้เทพเขาถึงมากันไง อ่าเข้าใจยังไปสนใจมันเลย
ค่ะ
ตามนี้ โมทนาด้วยไม่ใช่ว่าเทพเขาจะเลือกคนง่ายๆนะมีคนเยอะแยะเขาไม่เอาหรอก
เขาขอเป็นล่ามตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ตั้งแต่เกิดก่อนเกิดไปรับปากกับเขาไว้ เข้าใจป่ะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะลงมาจะมาอาสาที่จะมาอะไรมาอะไรร่วมสร้างบารมี กับมหาเทพอ๋อส่งเธอมาเกิด อ๋อไปตามเธอเนี่ยอยู่ในท้องแล้ว
ค่ะ
ใช่เปล่า แล้วเธอจะไปเบี้ยวเขาได้ไงตามนี้ไปสนใจมัน
ค่ะ
อ่าเรียบร้อย อันแล้วมามีอีกคนนึงยังไม่มาเหรอ
ไม่อ้อ
เออนั่นแหละ